โห ก็บอกว่าอัดรัวๆเลยนะ <laughs> คือมันช่วยไม่ได้จริงๆคือบอกว่าอัดรัวๆเลยนะ ต้องอะไรต่ออีกเย่ เอาไปเอาไป เอาไปโอเคเรียบร้อยนะเอาแค่นี้จริงๆอ่ะ <laughs> โอเคนะครับก็ถ้าเกิดคิดแบบว่างงๆหน่อยก็ขอโทษนะ โอเค โอเค เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วฉันเข้าใจแล้วฉันเข้าใจแล้วโอ้สวยจังเลย โอเคนะคนที่กลับเป็นคนดีๆได้แล้วอย่ากลับคนเลวๆชั่วๆเหมือนเดิม เออเออนี่ ทำยังไงเหรออันนี้เหรอ อ๋ออย่างนี้ <laughs> มันคืออะไรผมยังมองไม่ออกเลยมันคืออะไรทำสบู่หรือว่าล้างมือหรือว่า นี่ไม่ใช่อะมั้ง อ๋อ น่าทำยังไง อ๋อ อ๋อ ว่าอะไรวะ มันเป็นจุดๆก็งงนะคืออะไร โอเค คนดีได้แล้วนะคนดี คนนี้คนดีจริงๆเลยนะ อู้แบบแหละโอ้ นี่ไว้ สิ อันนี้คือไก่หรือว่าข้าว บอกมาหน่อย โอ้โห แพ้ไม่ทัน อิ่มอุ่นอีกแล้วไม่ ให้ได้นะคนนี้ โอเคเลยหน่อยนิดนึงไม่เป็นไรนะมันเลว มันเลวสุดเหลือเกินไอ้คนพวกนี้ โอเคเสร็จแล้วใช่ไหม เดี๋ยวถ้าเกิดมีอีกอะ อาจจะมีอีกก็ได้นะช่วงนี้ดีแบบเนี้ย ช่วงคนไม่โอเค โอเคอย่าหลังจากที่ฆ่าไก่แล้วก็มารักไก่นะโอเคคนพวกนี้มัน น่ารำคาญนะโอเคออกไปเถอะเกมนี้ โอเคนะ
มีกระต่ายเนี่ย
<laughs> ตอน ไม่รู้อะ เมื่อกี้แบบว่าเมื่อกี้รักเมื่อกี้เกลียดไก่ฆ่าไก่นะแล้วก็โอเคมีคนมานะก็บอกว่าเมื่อกี้คุณฆ่าไก่แล้วก็เกลียดไก่นะ ก็ไม่เป็นไรนะคะเมื่อกี้เนี่ยก็แล้วก็ขอโทษด้วยนะครับ ก็ เล่นเกมนี้แล้วกันนะยังเหลือเวลาอีกประมาณ ไม่ต้องบอกเหลือเวลา8 นาทีเลยนะ คลิปจำกัดนะ คลิปจำกัดมหาชน
จะแพ้ไหมเนี่ย
โอ้ยขอให้แพ้
ตั้งสิ
เกมนี้ก็ถือว่าโหลดนานนะถือว่าเกมออนไลน์แบบนี้ก็ถือว่าโหลดนานนะครับท่านผู้ชม
แพ้แพ้แพ้
อะไร
ไม่
กดเล่นเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมี new game แล้วก็ new game นะครับ คณะเอานี้แล้วกันเลย new เอาใหม่เลยเรื่องใหม่ตรงนี้
อ้าวแล้วฉันเล่นไหนอ่ะ
ไม่รู้ดาบมันหายไปไหนหมด <laughs> โอเค
ตอนง่าย
ด่านหนึ่งนะ ง่ายแน่ใจนะว่าง่าย
แน่ใจ
ไม่ได้เล่นนานจน
ตีจำได้
ไม่รู้จะไม่ได้เปล่า
ง่ายมาก
โอเคไปเลยไปเลย ต้องเสียตังค์เหรอ
ใช่ทีเริ่มจำได้หน่อยนิดนึง
โอเคโอเคโอเค อันนี้คือปักธงคือให้เขาไปตรงนี้ตรงนี้เหรอ หรือว่า
กดตัวแล้วก็ให้ไปตรงไหนก็ได้
โอเค ไอ้นี่ up level ได้ไหม ยังไม่ได้
ไม่มีเงิน
ทำยังไง
หนูจีน หนูจีนเนี่ยนะคะ
ไอ้นี่ทำยังไงกดให้มันไปอ่ะ มันจะมาไหมเนี่ย อันนี้ไปใหญ่อ้อตรงนี้นี่เอง มา โอ้ย งง อันนี้อยู่ตรงนี้แหละ แบบปกป้องไว้ซะ อย่าให้มันเข้าไปได้นะ อันนี้โดดเดี่ยวเดียวดายมากเลย อันนี้ไม่ช่วย อ๋อ ช่วยแล้วโอเค อันนี้คือแผนเสานะ
อันนี้คือยิงธนู
ก็จะมีเสียงรบกวนหน่อยนะครับ ก็ขอประทานโทษด้วย ปล่อยมันมาเลย ปล่อยมันเลย เฮ้ย ทำไมมันนี่ไม่ได้ อันนี้ก็ไม่ได้ เดี๋ยวมันทำไม่ได้ไม่ได้เลยเหรอ จำไม่ได้นะ <laughs> ขณะอันนี้ก็น่าจะย้ายเข้ามาตรงนี้หน่อยนะ ฟันเลยฟัน เฮ้ยทำไม
ใช่ไหมตีไม่เกมหยอดไม่ใช่นะ
โอเคฆ่าไปซะฆ่าไป เล่นไปเถอะเล่น <laughs> โอเคนะคราวนี้ก็ไม่มีหน้าที่บอกว่าโอ๊ยฉันฉลาดเหลือเกิน ปล่อยให้พวกผู้หญิงกับผู้ชาย <laughs> สรุปว่าเราเป็นอะไรกันนี่ ไอตัวนี้บอกไอตัวนี้ไม่ค่อยมีหน้าที่อะไรทั้งนั้นย้ายมาหน่อยนิดนึง มันก็ไม่เปลี่ยนแปลง โอเค
โอเคปาก
อัน ปักคำเผือกอะไรวะ ปักทำไมอะ
ก็มาต้องปักแน่
โอเคปักไว้ตรงนี้นะ <laughs> ไม่รู้ อ๋อนึกว่าพวกเราตาย หรือว่ามันจะฟื้นชีวิตให้เหรอ
หาตัวนี้แบบ
โอ้ยฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน
ตัวนี้มาสามารถฟื้น
ยิงธนูใส่มันเลยยิงธนูมัน
เอาชีวิตกับตัวเองเนอะแล้วตัวนี้มันก็
พูดจริงโอ้ทำไงดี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 ไอ้ตรงนี้โอ้มันฟื้นขึ้นมาได้ใช่ไหม เดี๋ยวว่ามันจะฟื้นขึ้นมาไม่ได้อีกเลย โอเคไอ้นี้สู้ชู อันนั้นช่วยนี้ก่อนละกัน
ก็ให้ตัวนี้มาช่วยด้วยดิ
แล้วก็ไอ้ตัวนี้
มันไม่ต้องตัวนี
ก็ มาต้รง
ไม่ต้องช่วย
นี้ แล้วก็ไอ้ตรงนี้ก็ทำหน้าที่เหมือนเดิม พวกคุณนะไอตัวนี้เป็นเด็กใหม่นะ <laughs> เดี๋ยวปล่อยให้มันตายเดี๋ยวพ่อแม่ร้องไห้
ตัวเนี้ยเป็นเด็กใหม่
โอเคนะก็เดี๋ยวใช้ได้แล้วอันนี้รังล็อกอยู่นะใช้ไม่ได้ วางไว้เลยโอ้ให้มันครบส่วนหน่อยละกัน โอ้ วางบ้าอะไรของเราเนี่ยฮะ เร็วๆสิ เร็วเร็วเร็ว เร็วเข้ามัน มาเข้ามามาสิมา มาชิมาผมคิดว่าเราน่าจะแบบว่าอย่างนี้เลยดีกว่านะ ก็คือว่า
ตัวเนี้ย
ก็คือว่าไอ้ตัวนี้อยู่ตรงนี้แล้วไอ้ตัวนี้ก็อยู่ตรงนี้แล้วก็ไอ้ตัวนี้ก็อยู่ตรงกลางนี่แหละอย่างนี้เลย
แต่
อันนี้น่าจะถอยหลังเข้ามาหน่อยๆนิดนึง
ทางไม่เอาตัวบ้างค่ะ
โอ้ยมีคนส่งมาอีกแล้ว
เนี่ยดูเงินดิ
ส่งมาตั้งหนักหนา
เงินมีตั้งเยอะ
โอเคนะอัปเกรดได้ไหม มันทำอะไรไม่ได้เลยใช่ไหมเนี่ยอันนี้มันก็ล็อก
อัปเกรดได้เมื่อ
นี่มันล็อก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 
ซาว่ามันต้องเลเวล1ของมัน
ล็อกอ่ะ ไอ้แล้วตัวนี้มันเรียกว่าอะไร
ไม่รู้
โอเคนะทำอะไรดีทำอะไรดี
แล้วทางไม่ใช่ไม่ปล่อยตัว
โอเค มันปล่อยแต่มันต่อยผมอ๋อลืมไปว่ามันต่อย นึกว่าปล่อยตัวเพิ่มไม่ได้นะ ลืมไปเลยอ่ะลืมไปเลยเรานี่โง่จังเลยเนาะ
มันน่าจำตีได้นะ ต้องกดอันไหนไม่เอาเริ่มใหม่พี่เชษอ่านให้หน่อยดิอ่านไม่เป็น
ไม่ใครมาตรงนี้นะ ส่วนนี้มาช่วยนี่เลยมาช่วยสิ
พี่เชน
ช่วยนี่เลย
พี่เชนช่วยด้วย
บอกว่าให้มาตรงนี้
มามีมาอ่านให้แม่
บอกว่าให้มาตรงนี้
พี่เชนอ่านให้หน่อย
บอก
อันไหนไม่ต้องเอาเริ่มใหม่
อันนี้ดูเกมดูเกมดูเกม
เอาเหมือนเดิมเหรอ
ฮะ
ที่จะเอา
ไม่รู้ว่าคือมันต้องเริ่มใหม่จบ
ได้เริ่มใหม่ได้
ยังนะคะ
ได้
โอ เค
ได้เริ่มใหม่นะ
ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับก็ถ้าเกิดมีเสียงอะไรรบกวนหรือเสียงอะไรขัดข้องก็ขอประทานโทษนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย